เปลี่ยนเดือนใหม่แล้วนะ วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเนาะ เดี๋ยวก็ วันเดี๋ยวก็สัปดาห์เดี๋ยวก็ เดือนนะ แล้วก็ปีเนี่ย ชีวิตของคนเราเนี่ยก็ ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ ดังนั้นเวลาที่ ผ่านไปก็คือ ชีวิตของเรามันก็เหลือน้อยลงไปทุกทีนะ ดังนั้นเราก็ หันกลับมาสำรวจ นะตรวจสอบตัวเองนะ เรามีคุณงามความดีอะไรบ้างที่ เราสร้างไว้นะ หรือว่าเรายังไม่ได้ทำนะ งั้นถ้าเรายังทำได้นี่เราก็ทำนะ ถ้าเราทำไม่ได้แล้วนี่เดี๋ยวจะมัว เสียดายในภายหลังนะ มีหลายอย่างด้วยกันที่ ถ้าเรายังไม่ได้ทำแล้วนี่ มันจะรู้สึกว่าสายนะ อย่างเช่นว่าความขยันในปัจจุบันนะ การขยันทำมาหาเลี้ยงชีพนะ การที่ เราเคย ไปประทุษร้ายนะทำร้ายชีวิตสัตว์อื่น การคดโกงการ ผิดศีลธรรมนะ การไม่เข้าไปไต่ถามผู้รู้ต่างๆ มีประมาณสิบอย่างด้วยกันนะ จำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดนะ ว่าสิ่งที่เราระลึกถึงแล้วนี่ ที่เราเคยทำไว้เนี่ยมัน ก่อให้เกิด ความเดือดร้อนนะว่าเรายังไม่ได้ทำนะ หรือแม้กระทั่งสรุปง่ายๆก็คือว่าสิ่งที่ ความไม่ดีที่เคยทำไปแล้วกับความดีที่ยังไม่เคยทำ เราจะรู้สึกทุกข์แล้วก็รู้สึก เสียดายที่เราได้ ทำไปแล้วหรือว่าเรายังไม่ได้ทำ อันนั้นนะอย่าให้อะไรมันติดค้างคาใจเรา ในขณะที่เรายัง มี กำลังเรี่ยวแรงอยู่นะ ว่าถ้าเราหมดกำลังแล้วนี่ จะได้ไม่ต้องเสียดายในภายหลังนะ อย่างพระพุทธเจ้าในท่านทรงสอนนะ อัคคาตาโรตถาคตาว่าท่านเป็นผู้ชี้ทางเท่านั้นนะ ส่วนจะทำไม่ทำเดินไม่เดินก็อยู่ที่สาวกนะ ท่านสอนให้เหมือนกับว่า ไม่มี กำมือ ของพระอาจารย์ของอาจารย์นะ ก็คือสอนให้หมด นั้นอยู่ที่เราเลือกที่จะเดินหรือไม่เดิน อันนั้นกิเลสทั้งหลายอะไรทั้งหลายต่างๆนี่ นี่เป็นธรรมที่เรานั้นควรละนะ นั้นมันจะไม่ ค่อยกลัวหรอกเวลาที่เราไปตั้งท่าตั้งทาง ที่จะดูที่จะ ศึกษาเรียนรู้ที่จะประพฤติปฏิบัติมัน นะมันไม่ค่อยมาเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมาตอนที่ มันเกิดรอยต่อของชีวิตเรา หรือในขณะที่จิตใจเรามันอ่อนแอนะเกิดจากการสั่งสมหมักหมม เกิดจากความคุ้นชินของเรานะ เป็นรอยต่อระหว่างชีวิตเราในแต่ละวันนี่แหละ ในช่วงที่เรา เกิดความอ่อนแอเกิด ขาดขาดความ ยับยั้งชั่งใจ ขาดความลายชั่วกลัวบาปนะ ขาดความระลึกได้ขึ้นมา อันนั้นเป็นรอยต่อของชีวิตเรา อันนั้นกิเลสมันก็จะคอยแทรกเราอยู่เสมอ ในขณะที่จิตใจเรามันอ่อนแอนะ คำว่าอ่อนแอก็คือว่ามัน ขาดสตินะนะ ขาดสติสัมปชัญญะนะ ในการเข้าไป ศึกษาเรียนรู้เข้าไปดู สิ่งต่างๆเนี่ย นั้นนี่ สิ่งที่ ปกปิดไว้แล้วมันเจริญก็คือว่าหนึ่งความ เห็นผิดนั่นแหละความเห็นผิดความไม่เห็นตามธรรม ถ้าเราปกปิดไว้ไม่ สอบถามผู้รู้นะไม่ทำให้มันกระแจ้งกระจ่างเนี่ย มันก็จะเจริญงอกงามขึ้นมา ความเห็นผิดมันเจริญ สองก็คือความ ความไม่ดี ความไม่ดียิ่งเราปกปิดไว้มันก็ยิ่ง งอกงามนะ ก็ยิ่งเจริญงอกงามขึ้นมา ท่านจึงมี ระเบียบมีวินัยมีธรรมเนียมต่างๆให้เปิดเผย เปิดเผยความไม่ดีนั้น พอเราเปิดเผยแล้วมันก็จะ ไม่งอกงาม ไม่เจริญละทีนี้ เพราะว่ามันได้เปิดเผย อันนั้นนี่ ความไม่ดีของเรานี่บางทีเราก็ไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่นะ ส่วนมากเวลาที่เราพูดเวลาที่เราคุยกัน <coughs> เวลาที่เราทำอะไรต่างๆนี่เราก็ สื่อหรือว่าพูดทำแต่ สิ่งที่มันดี ตัวเรา แต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเราก็ไม่ค่อยเปิดเผย ไม่ค่อยพูดให้ใครฟัง หรือว่าถ้าเปิดเผยพูดก็พูดไม่หมด ก็เรียกว่าเป็นการปกปิดเอาไว้ นั้นถ้าเราปกปิดเอาไว้นี่มันก็ เกิดความงอกงามขึ้นมา ความไม่ดีอะไรมันงอกงามขึ้นมา นั้นท่านจึงให้เปิดเผยเปิดเผยความไม่ดีไป นะส่วนที่ส่วนสิ่งที่เปิดเผยแล้วดีก็คือนะความคุณงามความดี คุณงามความดีนี่ ยิ่งเปิดเผยก็ยิ่งดีนะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นการโอ้อวดอะไรนะ หมายความว่าเรา นั้นได้ แสดงหรือว่าได้ เปิดเผยซึ่ง คุณงามความดีเหล่านั้นนะ แล้วก็ ความเห็นถูกนี่นะสัมมาทิฏฐินั่นนะ ยิ่งเราเปิดเผยยิ่งเรา สอบทวนไต่ถามนี้มันก็ยิ่งเป็นสิ่งที่มันเป็น คุณงามความดีขึ้นมานะ นะ ดังนั้นนี่ชีวิตของเรานี่มันก็จะมีอยู่ สองสามอย่างนี่แหละ นะเป็นกุศลธรรมาอกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมานะนะเป็นธรรมที่มันเป็นกุศลบ้าง เป็นอกุศลบ้างหรือว่า เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทั้งกุศลแล้วก็อกุศลบ้างนะ มันก็เป็นธรรมดำธรรมขาวนะธรรมกลางๆ ที่ เกิดขึ้นนะในใจเราเนี่ย อันนั้นเนี่ยทั้งกุศลธรรมาอกุศลธรรมาเนี่ยเราก็ ต่างรู้นะในใจเรานี่แหละ นะรู้ดีรู้ชั่วนะ แล้วเราก็พยายามที่จะละนะละชั่ว ทำความดีขึ้นมา แล้วก็เป็นอัพยากตาธรรมานะแล้วก็ทำจิตใจให้มัน บริสุทธิ์ผ่องใสขึ้นมา ในมันเป็นกลางกับอารมณ์ นะ ในสภาวะธรรม ใน ตัวที่มัน ทำให้จิตใจมันเป็นกลางกับอารมณ์ได้นะ ภาษาบาลีท่านว่าตัตระมัชฌตัตรานะ เป็น สภาพที่มันเป็นกลาง นะกับอารมณ์ นั้นเกิดจากอะไรเกิดจากการที่เรารู้เท่าทันบ่อยๆนะรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่กำลังคิดอะไรอยู่ กำลังพูดอะไรอยู่นะ ฝึกใหม่ๆก็อาจจะยากนะโดยเฉพาะในขณะที่เราพูดเนี่ย เป็นเรื่องยากนะ แต่ถ้าเรากำหนดบ่อยๆถ้าเรา ฝึกบ่อยๆอย่างนี้มันก็ ทำให้ เราเกิดความชำนิชำนาญขึ้นมา ดังนั้นสิ่ง ใดที่เราไม่คล่องแคล่วที่เราไม่ ถนัดเนี่ยเราทำบ่อยๆก็เกิดความถนัดขึ้นมา อย่างให้พวกเรานำทำวัดสวดมนต์อย่างนี้นะ แล้วก็เห็นกันผิดทุกวัน นะผิดสะกดผิดบ้าง ตัดออกบ้างเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง อันนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเรา ไม่ค่อยซ้อมกัน เรามาเอาจริงทีเดียว ตอนที่เราสวด มันก็เลยผิดได้ทุกวัน สังเกตดูบทไหนที่เราไม่ค่อยคล่องกันแล้วก็ไม่ไม่ยอมสวดกัน เพราะว่ากลัวผิด พอกลัวผิดทีนี้ก็ ก็เลย ผิดเข้าไปใหญ่เลย เพราะความกลัวความประมาท อันนั้นเนี่ยเราต้อง เห็นจุดด้อยจุดเด่นของเรา ถ้ารู้ว่าเราด้อยอย่างนี้เราก็ฝึกบ่อยๆนะฝึกสะกดฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆ เหมือนอย่างเราเขียนหนังสือตำรับตำรานั่นแหละ เราฝึกใหม่ๆเนี่ยโอ้มันยุ่งยากไปหมด ต้องเอา ตัว พยัญชนะไปผสมกับสระ เอากอไก่ไปผสมกับสระอาอย่างนี้ อ่านว่ากานะนะ เติมไม้เอกใส่เติมไม้โทใส่ นะเติมตัวสะกดตัวอื่นใส่ อ่านแรกๆเนี่ยมันรู้สึกลำบาก แต่พอเราเห็นรูปศัพท์แล้วทำบ่อยๆอ่านบ่อยๆมันก็เกิดความชำนิชำนาญขึ้นมา อันนั้นเหมือนกันทุกอย่างนี่พวกเรานะฝึกได้นะ อยู่ที่ว่าเราฝึกไหมแค่นั้นเอง หรือว่าเราปล่อย ตัว ปล่อยใจไปวันๆใช้ชีวิตให้มันหมดวันไปเฉยๆอย่างนี้ นั้นเราก็ต้องรู้จักพัฒนาตัวเอง เพราะว่าการ ฝึกซ้อมบ่อยๆพัฒนาบ่อยๆนี่มันทำให้ เราเกิดความชำนิชำนาญขึ้นมา ยิ่งเราหลบเลี่ยงมันก็ยิ่งสูญหายนั่นแหละ ยิ่งเราปกปิดหลบเลี่ยงไว้มันก็ยิ่งไม่งอกงามนะ อย่างมนต์เนี่ยเขาบอกว่าต้องสวดบ่อยๆ ท่องสาธยายบ่อยๆนะทำบ่อยๆแม้กระทั่งการฝึกพูดเหมือนกัน นะพระพุทธเจ้าท่านก็แสดงองค์ธรรมไว้นะ องค์ธรรมกถึกเนี่ยองค์ของ นักเทศน์ผู้เทศน์อย่างนี้ อย่างเราเป็นพระนี่มันหนีไม่พ้นหรอกที่จะต้องจับไมค์นี่ ยิ่งเราหนีมันก็ยิ่ง ไม่รู้เรื่อง ก็ยิ่งไม่เกิดความชำนิชำนาญขึ้นมา ถ้าเราอ่านดูนะในหลักธรรมในอะไรต่างๆที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้นะ องค์แห่งธรรมกถึกห้าอย่างใช่ไหม มาหนึ่งก็คือแสดงธรรมไปตามลำดับ จากง่ายไปสู่ยากนะไม่ลัดขั้นลัดตอน ไม่ใช่ว่าพูดมาแล้วก็เป็นเรื่องยากเลยอย่างเนี้ยก็ทำให้คนฟังเข้าใจยาก เราก็ต้องทำเป็นไปตามลำดับ สองก็ยกเหตุยกผลให้มันชัดเจน ว่าเหตุนี้มาจากไหนมาจาก ผลนี้นะมาจากไหนมาจากเหตุอะไร สร้างเหตุอย่างนี้แล้วจะเป็นผลยังไงอย่างนี้ นะนี่คือประการที่สอง ประการที่สามก็ตั้งจิตด้วยความเมตตาไว้ เวลาที่เราจะพูดจะแสดงธรรมต่างๆเนี่ย นะว่าคนฟังนั้นจะได้รับประโยชน์ อะไรบ้างจากสิ่งที่เราพูดที่เราได้กล่าวออกไป หรือแม้กระทั่งเรานำสวดมนต์กันนี่ก็ตาม นะก็ตั้งตั้งจิตด้วยความเมตตา ไม่ใช่ตั้งจิตด้วยความกลัวหรือว่าด้วยความอยากให้มันเสร็จเร็ว ทำพอแล้วแล้วไป อันนี้เวรเรานำสวดเวรเราเทศ นำสวดให้มันพอแล้วแล้วไป เทศให้พอเสร็จเสร็จไปพอให้มันพ้นวันอาทิตย์ไป พอให้พ้นเวรเราไปอย่างนี้แสดงว่าเราขาดความเมตตามันเป็นความกลัวของเรา กลัวที่จะต้องแสดงออกกลัวที่จะต้อง กระทำเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นมัจฉริยะนะเป็นความตระหนี่ นะตระหนี่ในความรู้ในความเข้าใจของเราเนี่ย เป็นกิเลสเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราทำความดีนั่นนะเรากำลังทำความชั่วอยู่ แต่เราไม่รู้เรื่องนะ มันเป็นมัจฉริยะเป็นความตระหนี่ของเรา เกิดจากการที่เราประมาทนี่แหละประมาทใน ความสามารถของเรา การที่เราจะทำอะไรแล้วเราไม่เตรียมตัวก็เท่ากับว่าเราดูถูก ดูถูกคนฟังดูถูก ข้าวปลาญาติโยมเขาอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ ประการที่สี่ก็ แสดงธรรมด้วยไม่หวังลาภสักการะนะ ไม่ได้หวังว่าจะต้องดังจะต้อง คนมาชื่นชมสรรเสริญเยินยอเรา เวลาที่เราจะ พูดเทศสอนอะไรต่างๆนะแล้วก็ประการสุดท้ายก็ให้ แสดงธรรมนั้นไม่กระทบ ตนเองแล้วก็ไม่กระทบผู้อื่น ไม่ไปกล่าวพาดพิงบุคคลที่สามนะ แล้วก็ไม่ ให้เกิดความเสียหายสอนมุ่งอรรถมุ่งธรรม นะอะไรที่มันเป็นอรรถเป็นธรรม ยึดตามหลักตามธรรมไว้ อย่ายึดตามหลักของบุคคลนะนะ บางทียึดตามหลักของบุคคลนี่มันค่อยเขวได้ ว่าสำนักโน้นสำนักนี้ปฏิบัติอย่างโน้นดีอย่างนี้ดีเนี่ย ให้ยึดถือพระพุทธเจ้าไว้เป็นหลักนะ แต่บางทีถือตามครูบาอาจารย์แล้วนี่คนเรามันมีหลายจริต บางคนนับถือหลายครูบาอาจารย์ กว่าจะหาคำทางของตัวเองได้ บางคนชอบปฏิบัติแนวนี้สำนักนี้ก็ถูกกับจริตเขาอะนะ บางคนก็ชอบปฏิบัติแนวนี้แนวนี้ก็แล้วแต่จริตใครจริตท่าน นะเราจะไป ให้ คนอื่นเข้าใจอย่างเราก็ไม่ได้ เราจะไปเข้าใจอย่างคนอื่นก็ไม่ได้อีกทีนี้ มันก็แล้วแต่จริตนิสัยแล้วก็ บารมีที่สั่งสมร่วมกันมานะ นะบางทีเราก็ชอบไป ลองผิดลองถูกดู ถ้ามันถูกก็ดี ก็แสดงว่ามันถูกกับจริตเรา แต่มันก็อาจจะไม่ใช่ถูกกับจริตของคนอื่นก็ได้นะ อันนั้นเราก็ดูตามสภาพตรงนี้นะ ดูตาม จริตนิสัย นะเราชอบทานเปรี้ยวอย่างเงี้ยเราจะให้คนอื่นชอบเปรี้ยวอย่างเราก็ไม่ได้ นะ มันไม่เหมือนกันนะคนเราเนี่ย อันนั้นนี่เราก็ต้องดูความเหมาะสม อันนั้นนี่ การที่มุ่งอรรถมุ่งธรรมนะ เป็นการที่เรา เดินตามทางสายกลางอะไรไม่ ไปกระทบกระทั่งผู้อื่นแล้วก็ตัวเอง อันนี้เป็นองค์ของธรรมกถึก องค์ของการที่ว่าเป็นผู้แสดงธรรม พอเรามีโอกาสได้จับไมค์มีโอกาสได้พูดอย่างนี้ซึ่งมันหนีไม่พ้นพระเรา มันต้องสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน นะเป็นการตอบแทนข้าว ญาติโยมมาแหละนะตอบแทน เราทำตัวเองขึ้นมา แม้ไม่ดีก็ทำท่าให้ดีเข้าไว้แค่นั้นแหละ นะน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกเพราะว่าต่างคนก็ต่างมาฝึกฝนกันทั้งนั้น ไม่มีใครเป็นพระอรหันต์แล้วมาบวชนะ ไม่ใช่สมัยครั้งพุทธกาลนะ หรือว่าดีแล้วมาบวชอย่างนี้ก็ หายากนะ นะ ดังนั้นนี่เราต่างอยู่ในขั้นตอนกระบวนการของการฝึกฝนเนี่ย แต่ในระหว่างทางนี่แหละเราก็เมตตานุเคราะห์นะเกื้อกูล กันทำหน้าที่ของเรา อะไรที่เราไม่ถนัดไม่คุ้นชินพอเราฝึกบ่อยๆ ท่องบ่อยๆทำบ่อยๆแล้วมันก็คุ้นชินขึ้นมานะความเสื่อมของมนต์ อยู่ที่การไม่ท่องมันว่า นะแสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้าเราทำบ่อยๆ นะภาวิตาพหุลีกตาก็เกิดความชำนิชำนาญขึ้นมานะฝึกตั้งจิตไว้ทำให้ดีที่สุด อ่านสะกดให้มันถูกต้องที่สุดนะ ตั้งจิตตั้งใจเวลาที่เรา ได้มีโอกาสทำอะไรสักอย่างทำให้มันดีนะ นั้นชีวิตของเราก็ค่อยๆ จะดีขึ้นมา ฝากพวกเราเอาไว้นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน